สวัสดีพี่น้อง พี ไอ ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมบรรจงจะพาพี่น้อง เอ่อเข้ามาที่ พี ไอ Browser แล้วก็กดมาที่ พี ไอ Blockchain นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้ววันนี้ผมจะพาพี่น้องไปดู เอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับสถาบันการเงินที่เรียกว่า IMF นะครับ ตอนนี้ได้มาเชื่อม เอ่อที่ พี ไอ Blockchain เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ก็อยู่ในเนื้อใน ของ IMF ซึ่งเป็นสถาบันการเงินที่ทั่วโลก แล้วก็พี่น้องได้รู้จักดีเนาะ แล้วก็เกี่ยวโยงในเรื่องของ เอ่อ Central Bank Digital Currency นะครับ ที่เรารู้จักกันนะครับ นอกจาก IMF นะครับ ซึ่งเป็นสถาบันทั่วโลกที่ทุกคนรู้จักแล้วนะครับ ก็ยังมี World Bank คือธนาคารโลกนะครับ ได้มาเชื่อมโยง กับ พี ไอ Blockchain เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดู ข้อมูลเป็นบางส่วนเท่านั้นเองนะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆก็ไปดูได้ เดี๋ยวดูนิดหนึ่งกันแล้วกันเนาะ
First of all, I want to mention how happy I am with this robust outcome of the I D A twenty-one replenishment, because it'll enable us to help the poorest countries, the most vulnerable people, and these people have been suffering. You know, uh, especially after the COVID crisis, the kids could not go to school. You know, there was food insecurity in many parts of the world. Also, uh, climate change was really taking the livelihoods away from people. With I D A twenty-one,
ครับนอกจาก World Bank แล้วนะครับ
we can now address many of these things
ผมก็จะพาพี่น้อง
and help people deal with this.
ไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับ UN หรือสหประชาชาตินะครับ สหประชาชาติก็ได้มาเชื่อมโยงกับ พี ไอ Blockchain เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีสถาบันองค์กรอื่นๆอีกมากมายนะครับ อย่างที่พี่น้องเห็นในขณะนี้ เราสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ผมจะโฟกัส เรื่องของ IMF World Bank UN แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับ ผมจะพาพี่น้องไปดูเรื่องของ กลุ่ม G ยี่สิบ ด้วยนะครับ แล้วก็กลุ่ม G เจ็ด ด้วย และกลุ่มของอาเซียนของเราเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ได้มาเชื่อม ใน พี ไอ Blockchain เป็นที่เรียบร้อย แม้กระทั่ง UNICEF นะครับ UNESCO ดับเบิลยู ที โอ นะครับ ก็ได้มาเชื่อม ที่ พี ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สมาชิกพี่น้องทุกท่านนะครับ เราสามารถที่จะกดเข้ามา ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ กลุ่ม NATO นะครับ ก็ได้มาเชื่อมแล้ว เอฟ อี ดี นะครับ ธนาคารกลาง นะครับ ของสหรัฐอเมริกาก็ได้มาเชื่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเนี่ยอย่าง G ยี่สิบ นะครับ G ยี่สิบ กลุ่ม จี ยี่สิบ ก็ประกอบไปด้วยประเทศอะไรบ้างนะครับ เราก็สามารถที่จะแตะแล้วก็กดเข้าไปดูเนื้อหา ด้านในได้ว่า กลุ่มประเทศ เรียกว่า ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ มีประเทศอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะนำ เนื้อหาต่างๆนะครับ แบบย่อๆนะครับ เพื่อมาเสิร์ฟให้กับ พี่น้องสมาชิกได้ รู้เป็นเพื่อเป็นแนวทางเนาะในการที่จะไปสืบ เสาะหาข้อมูลต่างๆ อยู่ใน พี ไอ Blockchain นะครับ นอกจากกลุ่ม จี ยี่สิบ แล้วนะครับ ก็ยังมี เปิดให้ดูนิดหนึ่งกันแล้วกันเนาะ
Hi, I'm Trevor Noah, and I'm South African. And because I'm South African, people from all over the world insist on asking me questions about South Africa. So, I decided to make an ad to answer some of those.
ก็มาดู กลุ่มประเทศ จี ยี่ เอ่อ G เจ็ด นะ G เจ็ด ประกอบไปด้วยอะไร ประเทศอะไรบ้างนะครับ ก็เข้ามาดูเนื้อหาต่างๆได้นะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่ากลุ่มประเทศ จี ยี่ เอ่อ G เจ็ด เนาะ G เจ็ด จริงๆเนื้อหาต่างๆเนี่ยนะครับ จะเยอะมากๆเลย แต่ทีนี้ผมเอาแบบชนิดแบบ ย่อๆนะมาเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็กลุ่มอาเซียน ของเราก็เช่นเดียวกันนะครับ ประกอบไปด้วย สิบ ประเทศด้วยกันที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก็ได้มาเชื่อมโยงที่ พี ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอก พี่น้องทั้งสมาชิกเก่า แล้วก็สมาชิกใหม่นะครับ มาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ กลุ่มนาโต้นะครับ กลุ่มนาโต้นี่เกี่ยวข้องอะไร นะครับ ก็เปิดเข้าไปดูได้ อันนี้ก็เป็นกลุ่มของอาเซียนก่อนเนาะ นะครับ สิบ ประเทศ ก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ไปดูเนื้อหารายละเอียดต่างๆ ก็อยู่ ใน พี ไอ Blockchain นี่แหละ ย้ำนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมนำมาวันนี้นะครับ เป็นข้อมูล จาก พี ไอ Blockchain นะครับ ก่อนที่จะจบนะครับ ก็ไปดู นาโต้นะ ไปดูกลุ่มนาโต้สักนิดหนึ่งกันแล้วกันเนาะ ก็ฝากพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ มาศึกษา เรียนรู้ใน พี ไอ Blockchain ด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นแนวทางที่จะ ไปบอกแนะนำพี่น้องของเราต่อไปนะครับ เรา ประมาณนี้วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ โชคดี มีความสุขตลอดปี และก็ตลอดไป สวัสดีครับ